นี่มันตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ย
สวัสดีครับผม โอเค Oat Krub และคลิปนี้คือเผยไลน์อัพใหม่จากทางค่ายเนรมิตหนังฟิล์ม ก็ณตอนนี้ก็ได้มีข้อมูลอัปเดตใหม่มาจากทางเพจเนรมิตหนังฟิล์ม นั่นคือไลน์อัพใหม่จากทางเนรมิตหนังฟิล์ม ที่ได้มีการเพิ่มหนังใหม่มาอีกเรื่อง นั่นก็คือ The World of Killing People หรือชื่อไทย คืนหมีฆ่า แล้วก็มีข่าวร้ายนั่นก็คือแสงกระสือภาคสอง หนังอีกเรื่องของเนรมิตหนังฟิล์ม ได้เลื่อนฉายออกไปปีหน้าปี สองพันยี่สิบสาม จากเดิมวันที่ หนึ่ง กันยายน ปี สองพันยี่สิบสอง แทน เนื่องจากแสงกระสือภาคสอง เป็นหนังที่ใช้ ซี จี ขั้นสูงเกือบทั้งเรื่อง หนังจึงเลื่อนฉายออกไปนะครับ และนำคืนหมีฆ่าเข้ามาฉายแทน นอกนั้นอย่างไลโอและ The วันฮันเดรด ยังคงกำหนดฉายเดิม โดยไลโอมีข่าวว่าได้เซ็นสัญญาซื้อไปฉายแล้วกว่า หก ประเทศ นั่นก็คือ ประเทศสิงคโปร์ ประเทศมาเลเซีย ประเทศบรูไน ประเทศอินโดนีเซีย ประเทศเวียดนาม และไต้หวัน และยังได้ไปฉายในเทศกาลภาพยนตร์ Neuchâtel International Fantastic Film Festival ซึ่งเป็นงานเทศกาลภาพยนตร์ระดับโลกที่จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ หนึ่งถึงเก้า กรกฎาคม ที่เมืองนูชาเทล ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ ซึ่งผม Oat Krub ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทางเนรมิตหนังฟิล์ม และเป็นกำลังใจให้หนังไทยให้ก้าวกระโดดออกไปสู่สากลนะครับ สำหรับคืนหมีฆ่าจะไม่ใช่หนังของค่ายเนรมิตหนังฟิล์ม แต่จะเป็นหนังจากค่ายทองคำฟิล์ม ซึ่งก็กำลังจะมีผลงานอีกเรื่องที่จะเข้าฉายนั่นก็คือ The Lake บึงกาฬ โดยคืนหมีฆ่าจะเป็นหนังแนว slasher หนังไล่เชือดและคอมเมดี้ ว่าด้วยเรื่องราวของกลุ่มเพื่อนวัยรุ่น ห้า คนที่รวมตัวกันไปพักร้อนในบ้านกลางป่า ก็จะถูกตามล่าจากฆาตกรหน้าหมีที่ออกไล่ล่าพวกเขาอย่างไม่ลดละ ความลับในอดีตที่พวกเขาร่วมกันปกปิด กำลังกลับมาเอาชีวิตพวกเขาทีละคน นำแสดงโดยแพนเค้กเขมนิจจากซีรีส์ Voice สัมผัสเสียงมรณะ ฝนสนันทฉัตรจากไบแมนภาคหนึ่งและภาคสอง และยังสมทบด้วย กันสมาชนะกัน เฟียสพัชทา และเต๋าเศรษฐพงศ์ กำกับโดยแชมป์การพงษ์บรรจงพินิจ โดยตัวหนังจะเข้าฉายวันที่ หนึ่ง กันยายน ปี สองพันยี่สิบสอง แต่ตัวหนังอาจจะมีการเลื่อนฉายนะครับผม และนอกจากหนังทั้งสามเรื่องแล้ว ทางเนรมิตหนังฟิล์มก็จะมีหนังอีกสามเรื่องที่จะฉายปีหน้า นั่นก็คือ โฟร์คิง ภาคสอง ที่กำลังจะใกล้เปิดกล้อง หลังจากที่ภาคแรกประสบความสำเร็จทางด้านรายได้ที่ทำเงินไปกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาท กรอบนารี หนังสยองขวัญเรื่องแรกของเนรมิตหนังฟิล์ม ที่สร้างมาจากเรื่องจริงจากรายการ The Ghost Radio เรื่องเดียวกับชื่อหนัง ซึ่งณตอนนี้ตัวหนังก็ได้ปิดกล้องไปเป็นที่เรียบร้อย และกล้าฝันปล้นสนั่นเมือง หนังแอคชั่นสัญชาติไทยที่ใช้ทุนสร้าง หนึ่งร้อย ล้าน และตัวหนังก็ปิดกล้องไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเช่นกันครับ